ผู้ค้าสลากพื้นที่สงขลาครับเห็นด้วยที่รัฐบาลจะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังแก้ปัญหาจำหน่ายสลากเกินราคา แต่ก็ยังมีผู้ซื้อบางส่วนครับที่ต้องการเลขชุดหลายใบ โดยผู้ค้าต้องไปหาซื้อมาจากยี่ปั๊วซึ่งมีราคาสูง ผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้ครับลงพื้นที่สำรวจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ย่านถนนนครในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพบว่าแผงสลากบริเวณดังกล่าวยังคงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา 80 บาท ซึ่งก็จำหน่ายในราคานี้มานานแล้วนะครับเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล แต่บรรยากาศของวันที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปในพื้นที่เนี่ยอาจจะดูไม่คึกคักนักนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายังไกลกับวันที่จะออกสลากนั่นเอง
ครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าถึงความคิดเห็นที่รัฐบาลจะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเป็นเรื่องดีในการควบคุมราคาในการลดการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับแต่มุมหนึ่งจะเป็นปัญหากับลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุเนื่องจากบางรายเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนและไม่มีอินเทอร์เน็ต ขณะเดียวกันก็กังวลว่าลูกค้าที่มาซื้อหน้าแผงอาจลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งซื้อผ่านแอปเป๋าตังไปแล้วนะครับแต่ก็คงต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากมีการเปิดจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบต่อรายได้ของร้านมากน้อยแค่ไหนครับ
ส่วนอีกเรื่องครับที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอยากฝากถึงกองสลากนะครับคือการจัดสรรเพิ่มเลขชุดในเล่มเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ต้องการซื้อสลากเลขชุดเพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีความต้องการซื้อสลากตั้งแต่มากกว่า2ใบขึ้นไปนะครับเพราะปกติแม่ค้าแต่ละแผงเนี่ยจะต้องไปหาซื้อมาจากยี่ปั๊วซึ่งราคาอาจจะสูงกว่าปกติตรงนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นช่องทางในการเอาเปรียบผู้บริโภคได้เบื้องต้นกองสลากก็จะเริ่มจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังนะครับงวดแรกในวันที่
ครับ
16 มิถุนายนนี้ครับ
แสดง QR code นี้อยู่ลูกค้าบางคนก็ไม่พร้อมที่จะรับแต่ถ้าเมื่อออกมาอย่างนั้นมันก็ดีสำหรับ กลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถทำได้มันก็โอเคที่เขาจะคือ ถามง่ายๆว่ารัฐบาลต้องการให้ขาย80 บาทเท่านั้นเอง โดยแต่ว่าบางทีโจทย์ของคนซื้อยังต้องการหวยชุด มันจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นไม่ได้อีกเหมือนกันมันก็จะมีแบบเล็ดลอดนิดๆหน่อยๆอีกเยอะเลย
ส่วนมากคนที่มาซื้อคือคนมีอายุ ถึงระบบโทรศัพท์เขายังใช้แบบโทรเข้าโทรออกเขาไม่มีแบบไอ้นั้นใช่ไหมอ่ะถึงกว่าจะเข้าแอปเป๋าตังค์เขาต้องมีเงินใน G-Wallet ซึ่งบางคนอ่ะเขาทำไม่ได้เขาทำไม่เป็น